ไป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 อยู่ไหน อ้าวผมอยู่ไหน วันนี้เป็นรายการใหม่ครับ ชื่อว่ารายการ ไม่มีความรู้ โอเค เราจะมาดูช่องของผมว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห กล้องตกกล้องตก โอเคนะครับ ต้องไปดูกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไป คลิปแรกของผมนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปนี้ครับ โคตรแรกเลย เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน เสียงก็ยังเบานะครับ ดังเกิน การ์ดโปเกมอนครับ ที่สะสมมาเป็นล้านปี แล้วก็ถูกขายไปแล้วนะครับ ซึ่งมันเกือบเป็นคนดูเยอะที่สุดด้วยครับ โอเค มานี้ก่อนแล้วกัน เอาแล้ว เธอกดออก เอาแล้ว ต่อไป เอาคลิปที่แบบ ใหม่สุดๆเลยดีกว่า คลิปที่ใหม่สุดๆก็น่าจะเป็นคลิปที่จิ๊บจิ๊บ Channel ได้ไปถ่ายด้วยนะครับ คลิปบ้าน อะไรนะ เดี๋ยวดูคลิปเอาแล้วกัน นี่เลยนะครับ
มาแล้ว
ทรายเข้าเต็มรองเท้าเลยครับ
สนุกไหม
สนุก
แค่ไหน
ใครอยากมาก็มาได้นะครับ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงครับ
โอเค
โอ้แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ฝากอะไร
ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเค
วันนี้ 24 ชั่วโมงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่น Minecraft Survival Mode
เป็นห่วงจังนะไมครับเนี่ย เป็นเจ้าของช่องไมครับหรือเปล่าเนี่ย
ใช่กับ Free Fire ถ้าถามว่าทำไม
นั่นแหละ
Free Fire ช่วงนี้ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเข้าไปค
โอเค เดี๋ยวขอเล่นกันก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยว
ตอนกลางคืนค่อยว่ากันใหม่นะ
ไออยู่ ตอนกลางคืน
เฮ้ย เสียงใครอะ เสียงใจดีโดนทิ้งเหรอ
เรา
ใจดี
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือคลิปมอดที่เจ๋งจัด
เอานะครับวันนี้ผมจะทำให้คุณนะครับวันนี้จะมา
อย่างโคตรเบาอ่ะ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอาไว้เล่นในเวอร์ชัน 1.17.5 นะครับ
มันบั๊กครับ
แต่ผมเอามาเล่นในเวอร์ชัน 1.7.10 เฮ้ยเวอร์ชัน 1.7 นะครับ มันก็เลยอาจจะบั๊กนิดนึง
ดังจัดอะเมื่อกี้
มันบั๊กตรงอาวุธที่มันไม่ อย่างนั้นมันก็ใช้ได้
ผมมี intro นะครับ น่าจะได้ดูกันไปแล้ว แล้วแม่ ออก เออไม่อยากเห็นออกไป โอเค
ถ้าเล่นในเวอร์ชัน
มันถ้าอยากดูจริงๆก็ไปดูช่องเต็มนี่บงซี่มอด นิวบอสเจ๋งจัด อันนี้ว่ามอดอันนี้ว่าเจ๋งเกินเดี๋ยวค่อยไปดูเองแล้วกัน ทำไมผมถึงขาดหายสิ่งนี้ไปนานทำไม โฆษณา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องจอมทัพนคุณนะครับ
ที่ผมขาดหายไป เพราะว่า ผมไปลบแมปมันทำไมผมไม่รู้
วันนี้เราจะมาเล่นมอดที่ชื่อว่า
อะไรนะมอด ไม่มันคือ แมป
ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวอ่านก่อน เป็นเหมือนจะเป็นสกายนะครับ
นี่ เอาแล้วฝนบ้านผมตกเอาแล้วเสียงดังจัด
ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่สกาย ตรงนี้ อ้าวตกได้นึกว่ามีบาเรีย
ถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค โอ้คุณลุง
ที่รีด้วยนะครับน้องเปียบเพื่ออะไร
มีคุณลุง MC นะครับ
ผมเปิดทีวีไว้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยบังนี่บัง
เราจะเอาอะไรไปแลกเขาได้อะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดไม้นะครับ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์บัง
ตัดไม้ ตัดไม้
โอเคไปดูช่องเต็มแล้วกัน
ตัดไม้ไปนะครับ โอ้ย มีสาหร่าย สาหร่ายมันเพาะพันธุ์ได้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่อะ
ไปดูช่องเต็มเอาแล้วกัน
เดี๋ยวต่อไปเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
รีบเร่ง ไป ไป
โอ้โหช่องอื่นมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึง JD Song เอาแล้ว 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 โอเคไปดูเต็ม ผมจะไม่ให้ดูหมดเลย ออกไม่อยากเห็นช่องอื่น
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันหลังจะเอานานกว่านี้นะครับเพราะใจดีไม่ร่วมมือ
ใช่ ใจดีไม่ร่วมมือ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สำหรับรายการ ไม่มีความรู้ อ๋อ ผมจะมีตอนจบด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังนะเพลงตอนจบอ่ะ หนึ่ง วันหนึ่งนะวันหนึ่งต้องเลือกอันนี้จะได้จบ สอง